สวัสดีค่ะทุกคน Ciao ragazzi, benvenuti in un nuovo video di oggi และยินดีต้อนรับเข้าสู่เรียนภาษาอิตาลี by หน่อยสไปซ์สปาเกตตี้จ้า วันนี้พวกเราจะมาคุยเรื่องที่ทุกคนใช้ในทุกวันแต่ผิดทุกทีนะคะ หัวข้อนั้นก็คือ esprimere il tempo in italiano ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราจะไปเริ่มกันที่วันของสัปดาห์กันค่ะ นั่นก็คือ giorni della settimana แปลว่าวันของสัปดาห์นะคะ คำแรกนั่นก็คือ วันจันทร์ ภาษาอิตาลีเราจะพูดว่า lunedì lunedì แปลว่าวันจันทร์ วันอังคารเราจะพูดว่า martedì martedì วันอังคารค่ะ วันพุธเราจะพูดว่า mercoledì mercoledì วันพุธ วันพฤหัสเราจะพูดว่า giovedì giovedì วันศุกร์เราจะออกเสียงว่า venerdì venerdì ส่วนวันเสาร์นะคะ เราจะพูดว่า sabato sabato และวันอาทิตย์เราจะพูดว่า domenica domenica จำไว้นะคะ 5 วันแรกเสียงเน้นท้ายคำ เช่น lunedì martedì mercoledì เป็นต้นค่ะ คำเหล่านี้เราจะเขียนด้วย minuscola ก็คือตัวเล็กนะคะ ส่วนเพศชายนั่นก็คือตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะ ส่วนเพศหญิงนั่นก็คือ domenica เฉพาะ domenica เท่านั้นนะคะ เราจะอ่านว่า la domenica โอเคนะคะทุกคน ทีนี้พวกเราจะมาดูการใช้ ถ้าเราพูดถึงกิจกรรมที่ทำเป็นประจำทุกสัปดาห์ ก็คือเราจะใช้คำว่า di หรือ articolo determinativo นั่นก็คือ il la ก็คือวางไว้ข้างหน้าสัปดาห์ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นที่มีคำนำหน้าวางอยู่ข้างหน้าสัปดาห์นะคะ นั่นก็คือ La domenica mangio tanto La domenica mangio tanto ทุกวันอาทิตย์ฉันกินเยอะมากค่ะ สังเกตไหมคะว่าคำว่า la จะวางไว้ข้างหน้า domenica เสมอนะคะ ถ้าเราพูดถึงประโยค หรืออีกหนึ่งประโยคที่มีคำว่า di อยู่ข้างหน้าสัปดาห์ค่ะ Di lunedì vado in palestra Di lunedì vado in palestra แปลว่าทุกวันจันทร์ฉันไปยิมค่ะคนคะตรงนี้ แต่ถ้าเราจะพูดถึงวันนั้นวันเดียว เราห้ามใส่ di หรือ la เด็ดขาดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Martedì sono andata dal medico วันอังคารฉันไปหาหมอมา เห็นไหมคะ ตรงนี้เราเน้นแค่วันเดียว เราไม่ได้ไปหาหมอทุกวันนะคะ ก็คือเราไปแค่วันอังคารที่ไปหาหมอเท่านั้นค่ะ อีกสักประโยคนะคะ Venerdì ho cenato al ristorante วันศุกร์ฉันได้ไปทานอาหารเย็นที่ร้านอาหารค่ะ เห็นไหมคะ เราจะไม่ใส่คำว่า il หรือ la ไว้ข้างหน้า เพราะว่าเราไม่ได้ไปทุกวัน เราไปแค่วันเดียว เคล็ดลับนะคะทุกคนจำไว้ให้ดี ถ้าใส่คำว่า di ก็คือว่าทุกวันค่ะ แต่ถ้าเราไม่ได้ใส่ แปลว่าแค่วันเดียว ก็เหมือนกับบางความสัมพันธ์เลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนทีนี้เราจะไปดูเดือนของปีกันค่ะ นั่นก็คือ mesi dell'anno งั้นเราไปเริ่มกันที่เดือนแรกของปีกันเลยค่ะ มกราคมเราจะพูดภาษาอิตาลีว่า Gennaio Gennaio ก็คือเป็นวันที่เฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่ของทุกคนทั่วโลกค่ะ เดือนที่ 2 นั่นก็คือเดือนแห่งความรักนะคะ Febbraio Febbraio กุมภาพันธ์จ้า เดือนถัดไป Marzo มีนาคมค่ะ และเดือนถัดไปก็คือเป็นเดือนที่สำคัญเกี่ยวกับทางศาสนา นั่นก็คือ Pasqua นะคะ ภาษาอิตาลีเรียกว่า Aprile Aprile แปลว่าเมษายนค่ะ เดือนถัดไปนั่นก็คือ
Maggio Maggio พฤษภาคมค่ะ
ต่อกันที่เดือนถัดไปนั่นก็คือ Giugno Giugno
มิถุนายน
เดือนนี้เด็กนักเรียนก็เริ่มปิดเทอมกันแล้วนะคะของอิตาลี เดือนถัดไปเลยค่ะ นั่นก็คือกรกฎาคมเราจะพูดว่า Luglio Luglio เดือนนี้ร้อนมากๆเลยนะคะ เหมาะกับไปทะเลค่ะ และเดือนที่รอคอยนั่นก็คือ Agosto Agosto สิงหาคมสำหรับวันหยุดหลายคนที่ทำงานนะคะ
แล้วก็เป็นเดือนที่เริ่มต้นการทำงานและเริ่มเปิดเทอมค่ะ นั่นก็คือ Settembre Settembre กันยายนค่ะ และเดือนถัดไปเกี่ยวกับเรื่องผีนะคะ นั่นก็คือฮาโลวีน
Ottobre Ottobre จะเป็นเดือนที่เริ่มเปิดเทอมกันนะคะ นั่นก็คือกันยายนจ้า เราไปต่อกันที่เดือนพฤศจิกายน เริ่มหนาวเข้ามาแล้วนะคะ ช่วงนี้ นั่นก็คือ Novembre Novembre พฤศจิกายนจ้า และวันสุดท้ายของปีซึ่งสำคัญมากๆ เกี่ยวกับทางครอบครัว นั่นก็คือ Natale วันคริสต์มาสค่ะ ภาษาอิตาลีเราจะพูดว่า Dicembre Dicembre เดือนธันวาคมค่ะ และทุกคนคะ เดือนในภาษาอิตาลีเราจะเขียนตัวเล็กทั้งหมดเลยนะคะ และจะใช้คำบุพบทนั่นก็คือ a วางไว้ข้างหน้าค่ะ อย่างเช่นตัวอย่าง A luglio vanno tutti al mare A luglio vanno tutti al mare แปลว่า เดือนกรกฎาคมทุกคนไปทะเลค่ะ อีกหนึ่งประโยคค่ะ A dicembre fa freddo A dicembre fa freddo แปลว่าเดือนธันวาอากาศหนาวค่ะ แล้วคำว่า a ยังใช้กับวันพิเศษได้ด้วยนะคะ อย่างเช่น A Natale ก็คือวันคริสต์มาส A Pasqua ในวันอีสเตอร์ หรือ
A Capodanno ในวันปีใหม่ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น A Capodanno mi sveglio alle 8:30 ในปีใหม่ฉันตื่นตั้งแต่8โมงครึ่งเลยค่ะ อันแน่เราสามารถตื่นสายได้นะคะ เพราะว่าช่วงปีใหม่ก็คือเราจัดหนักอยู่แล้วค่ะ เยี่ยมมากค่ะทุกคน ทีนี้เราจะไปดูวันที่ของวันเดือนปีกันบ้างค่ะ Le date Le date แปลว่าวันที่ เราจะมาพูดลำดับของวันในภาษาอิตาลี นั่นก็คือ giorno mese anno กันค่ะ เช่น Il primo gennaio 2025 วันที่ 1 มกราคม 2025 ค่ะ และเราก็มีคำศัพท์มาฝากเกี่ยวกับ stagioni stagioni นั่นก็คือ ฤดูกาลค่ะ ในฤดูใบไม้ผลิ ในภาษาอิตาลีเราจะพูดว่า primavera primavera แปลว่าฤดูใบไม้ผลิ Estate estate ฤดูร้อน Autunno autunno ฤดูใบไม้ร่วง และฤดูหนาวนะคะ เราจะพูดว่า inverno inverno และตรงนี้เราต้องจำให้ได้นะคะ เวลาเราพูดถึงฤดู เราจะใช้คำว่า in อย่างเช่นตัวอย่าง In estate le giornate sono più luminose ในช่วงฤดูร้อน กลางวันยาวและสว่างกว่าค่ะ D'inverno fa freddo ในฤดูหนาว อากาศหนาวค่ะ ถ้าเราจำตรงนี้ได้ in กับ di จะง่ายมากๆค่ะ เยี่ยมมากค่ะทุกคน ทีนี้เราจะมาดูกรณีเฉพาะก็คือ casi particolari อย่างเช่นพวกเราใช้ a เราจะใช้กับคำว่า alba รุ่งอรุณ และ tramonto พระอาทิตย์ตก ส่วน di articolo determinativo เราจะใช้กับ mattina ตอนเช้า pomeriggio ตอนบ่าย sera ตอนเย็น notte ตอนกลางคืน คำว่า nel เราจะใช้กับ secoli e anni นั่นก็คือศตวรรษและปีค่ะ และ nel เรายังใช้กับคำว่า weekend สุดสัปดาห์ และเรายังสามารถใช้ articolo determinativo นั่นก็คือคำหน้านามแบบเฉพาะเจาะจงก็คือ il la lo เป็นต้นนะคะ หรือสามารถใช้กับสำนวนที่อ้างถึงอดีตหรืออนาคตค่ะ อย่างเช่น l'anno scorso ปีที่แล้ว il mese prima เดือนก่อน la settimana dopo สัปดาห์ถัดไปค่ะ เห็นไหมคะ แต่ละคำต้องจับคู่ให้ถูก ไม่งั้นคนอิตาลีจะฟังแล้วแบบ ma che cosa dice นะคะ เช่นนั้นเราต้องจำ3คำนี้ไว้ให้ดีนะคะ นั่นก็คือ di a in พูดได้เหมือนเจ้าของภาษาแน่นอนค่ะ Bravissimi ragazzi
ในที่สุดเราก็ได้เรียนจบบทเรียนนี้แล้วนะคะ และสิ่งที่สำคัญนั่นก็คือเขียนและจดบันทึกไว้ หัดอ่านทุกวันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วคอมเมนต์บอกด้วยนะคะว่าอยากเรียนหัวข้ออะไรต่อไป Bene ragazzi, ci vediamo nel prossimo video. Ciao ragazzi, สวัสดีค่ะ.